ค่าวหัวอกมดส้มจากปี้หนานบ่าวเฒ่า เวรกรรมปางไหนได้มาเต้าล้ม เกิดเป๋นมดส้มมดแดง คนมาตวยเซาะเอาไปต้มแก๋ง ไล่สิไล่แต่ง บ้านจองของข้า หนีไปตังใดก็บ่ป๊นหน้า เขายังตวยมาสอดไส้ หอบลูกหลานหนีภัย รีป่าไม้เขายังจักได้ตวยมา หนีไปป่าไม้ ป่าใหญ่ดงนาเขาเซาะสืบมา ค่ำคากั๋นแก๋ง ก็แป๋งบ้านจองห่อตองใบแห้ง เขาเอาเส้าแต่งแตกควะ ค่ำคาราวีบ่มีลดละ ปะไหนไล่ฆ่าไล่เต อกปอสั่นเจ้าลูกเต้าว่าเหว มาม้างมาเต เอาลูกหลานข้า หัวอกเต้นต่ำน้ำต๋าปางหน้า เป๋นกรรมได้จาจาตินี้ บ่ฮู้ปากั๋นไปหลบหลีกลี้ อยู่ในห้อมห้วยใดดี บ่เกยไปลักเข้าของอภัยหนี บ่ไปกวนคุยมนุษย์สูเจ้า เซาะว่าหากิ๋นต๋ามดินฮากเหง้า ขี้สัตว์ขี้แมงถ่ายไว้ หาเอาของกิ๋นเศษดินหน่วยไม้ ปอตี้กาบได้เอาไป บ่ได้ไปฮบฮุบกิ๋นของอภัย เลี้ยงลูกหลานไป ต๋ามไพรห้อมห้วย แป๋งฮางซ่อนต๋าหลบหาลิงจ้วย สูยังมาตวยสอดเซาะ บุกป่าฝ่าเขาลำเนา ลัดเลาะเซาะหาชนได้นี่กา หนีขึ้นไปไม่หวังได้ป๊นต๋า ยังเอามุยมาโบ๊ะฟันก้นเซิง ตึงหมดปัญญาจะมาเกิดเกิ่ง เมื่อกรรมมาเถิงฮอดแล้ว ลูกน้อยหลานฮักหักล่นเป๋นแถว ไข่เต้งใส่แวว ต๋ายแล้วลูกข้า ไห้ไห้หุยหุย น้ำต๋าปังหน้า หอบลูกหลานปาล่นไว้ ปากั๋นไปหนี มอบลี้พุ่มไม้หวังหลบหลีกใต้ไฟมาร ความอาฆาตแค้นแน่นเหลือประมาณ ขอตอบตวยตัน ใส่กั๋นจาติหน้า จาตินี้ขอลาไปก่อนเน่อข้า บุญกรรมทำมาเต้านี้ จาติหน้าถ้ามี บ่หลบหลีกลี้ ก้อยขอใจ๊ นี้กำเวร จาตินี้บ่ต๊า จาติหน้าขอเป๋น จ๋ำศีลบำเพ็ญ บวชเป๋นพระเจ้า ปาณาติปา เวระมณีสิกขาปะตัง สมาธิยามิ ขอหื้อมีความสุขความเจริญทุกทุกทุกท่านเน่อเจ้า ข่าวนี้ก็จบเต้าอี้ก่อนแหละนายเหย